สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับป๊อปอีกแล้วนะคะ ในช่อง Pop Channel นะคะทุกคน ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือเปลือกไข่นะคะ ถ้าบ้านไหนที่ทำอาหารจากไข่นะคะ ทุกคนแล้วเปลือกเนี่ย ปกติเนี่ยหลายๆบ้านก็คงจะทิ้งนะคะ แต่ส่วนน้อยที่จะเก็บไว้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนค่ะมาเก็บเปลือกไข่นะคะ ที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ทุกคนนำมาใช้ประโยชน์กับต้นไม้นะคะ โดยการที่เรานำเปลือกไข่ไปตากนะคะ หรือว่าถ้าไม่ตากเราก็เอามาคั่วเลยแบบป๊อปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน ป๊อปก็จะคั่วในกระทะนะคะ เตาถ่าน คั่วไปจนเปลือกไข่เหลืองนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของเปลือกไข่นะคะ ทุกคน ในที่นี้ก็คือในเปลือกไข่นะคะ เขาจะมีสารกำมะถันนะคะ ทุกคน ในสารตัวนี้จะไปช่วยในการเรื่องไล่มดหนอนแมลงเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะคะ โดยเฉพาะหอยทากนะคะ ถ้าเขาจะไม่ชอบเลยนะคะ ทุกคน ถ้าเราเอาเปลือกไข่มาคั่วแล้วก็ตำนะคะ เอาไปโรยตามรอบๆโคนต้นของต้นไม้พืชผักของเรานะคะ หอยทากก็จะไม่มากวนนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะทำการคั่วเปลือกไข่ให้เหลือง แล้วก็ให้เขาแบบว่าแห้งกรอบเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของเปลือกไข่เราไม่ได้ทำการตากแดดมาก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาเราจะไปตำอ่ะ ถ้าเราต้องการที่จะตำให้ป่นแล้วก็ละเอียดเนี่ยมากที่สุดเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องนำมาคั่ว ถ้าไม่คั่วก็ต้องนำไปตากแดดนะคะ ทีนี้ของป๊อปไม่ได้ตากแดดนะคะ ทุกคน ป๊อปก็จะนำมาคั่วค่ะ คั่วให้เขาเหลืองแล้วก็กรอบเลย ถ้าบ้านไหนที่ทิ้งเปลือกไข่นะคะ ทุกคนต่อไปนี้อย่าทิ้งนะคะ เก็บเลยค่ะ แล้วนำมาทำตามกันนะคะ เปลือกไข่ที่เราคั่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เราก็จะนำมาใส่ครกนะคะ ครกอันนี้เป็นครกที่เราไม่ได้ใช้ทำอาหารในครัวแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครจะใส่เครื่องปั่นก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านป๊อปเนี่ยจะไม่อนุญาตให้นำเครื่องปั่นที่ใช้ในครัวนะคะ มาปั่นเนาะ เดี๋ยวเครื่องปั่นจะเสียได้นะคะ เดี๋ยวจะโดนแม่ดุนะคะทุกคน ทีนี้เราก็เลยใช้ครกค่ะ ครกเก่าๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีครกเนี่ย ก็แนะนำนะคะ ให้เราใส่ถุงพลาสติก หรือว่าจะเป็นถุงที่มีความหนานะคะ แล้วเราก็มาทุบๆๆๆให้เขาละเอียดก็ได้เหมือนกันนะคะพอเราได้เปลือกไข่ที่ละเอียดเป็นผงแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้เรามาดูส่วนผสมในการทำปุ๋ยแห้งกันนะคะ ปุ๋ยแห้งจากเปลือกไข่ค่ะ ก็จะมีตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะ เกลืออันนี้ป๊อปตวงมาแล้วนะคะ1ช้อน 1ช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคนขออภัยนะคะ เสียง แล้วก็มีผงชูรสนะคะ ผงชูรสอันนี้ป๊อปก็ตวงมาแล้วนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เปลือกไข่เนี่ยที่เราเอามาใช้เนี่ย ตวงแล้วเนี่ยได้ประมาณ 2 ถ้วยตวงนะคะ ในชามกระมังสแตนเลสอันนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีตัวนี้เลยขาดไม่ได้ถ่านป่นนะคะถ่านป่นก็จะมีกรดเป็นพวกมีสารพวกกำมะถันเหมือนกันนะคะ เราจะมาช่วยในการส่งเสริมประสิทธิภาพในปุ๋ยของเรานะคะ ทำให้ปุ๋ยของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ใน ตัวถ่านกับเปลือกไข่เนี่ยก็ยังเป็นปุ๋ยที่ต้นไม้ต้องการอีกนะคะ ทุกคนไปช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้ทำให้ต้นไม้เนี่ยแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ปุ๋ยตัวนี้นะคะ พอเราผสมทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราจะสามารถนำไปใส่ ต้นไม้ ไม้ประดับไม้ใบอะไรได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ หรือเราจะนำไปใส่แปลงผักก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ใส่ได้หมดเลยใส่พริกก็ได้นะคะพริกที่เป็นโรคเหลืองนะคะ กุ้งแห้งพริกเป็นโรค กุ้งแห้งนะคะ เราก็สามารถนำไปใส่ได้นะคะ ไล่เพลี้ยได้ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ป๊อปจะพาทุกคนมาทำแค่เฉพาะสูตรแห้งนะคะ ก็พอเราคนให้เข้ากันแบบนี้นะคะทำให้ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ทุกคนสูตรนี้นะคะ ถ้าใครใช้ไม่หมดเนี่ย สามารถนำไปใส่โหลใส่ถุงนะคะ มัดไว้แล้วไปใส่วันอื่นๆได้อีกนะคะ แต่ว่าของป๊อปอะแค่เนี้ยไม่พอนะคะ ต้นไม้ที่บ้านมีเยอะมาก เราก็จะมา ใส่ ต้นนี้เลยนะคะ ทุกคนทางด้านนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ เราก็จะใส่ไปรอบๆโคนกระถางเลย มีหลายๆคนนะคะ ลงไปคลิปที่แล้วนะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะ หรือว่าแก้วหน้าม้าโบราณมีหลายคนสงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามานะคะ ว่าปลูกยังไงให้เขาต้นใหญ่นะคะ ก็วิธีการปลูกก็ ปอไม่ได้ทำวิธีการปลูกลงนะคะ แต่จะว่าจะมาบอกนะคะว่าดินที่เราใช้ในการปลูกแก้วสารพัดนึกเนี่ย เราใช้เป็นดินใบก้ามปูนะคะ เป็นดินร่วนผสมกับใบก้ามปูนะคะทำให้เขา มีความโปร่งมากที่สุดนะคะ แล้วเราก็นำแก้วสารพัดนึกนะมาใส่นะคะ แล้วก็มีหลายคนถามว่าเราใส่ปุ๋ยอะไรใช่ไหมทุกคนนี่เลยนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่เปลือกไข่นะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่แล้วก็ ยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เรา หมักเองนะคะ แล้วก็นำมาฉีดพ่นได้เหมือนกันนะคะทุกคน ก็ป๊อปก็ปลูกง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ไม่ได้ใส่เคมีนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราอะ เลี้ยงสัตว์ใช่ไหมก็ส่วนหลักๆเลยก็จะเป็นน้องหมานะคะเราก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สารเคมีเนี่ย น้องหมาที่บ้านเขาก็จะเป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าน้องหมาเนี่ย ซนนะคะ ทุกคนถ้าเกิดบ้านใครที่เลี้ยงน้องหมาก็คงจะเข้าใจใช่ไหมคะว่าน้องเขาจะซนไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือว่าแมวนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเดินไปตามต้นไม้ของเราเนี่ย ปากเขาจะไม่อยู่สุขมากนะคะเขาจะไปงับไปโดนต้นไม้ของเรานะคะ เราก็กลัวว่า ถ้าเราใช้สารเคมี น้องเขาจะเป็นอันตรายเห็นไหมคะ พูดยังไม่ทันจบเลยน้องก็มาแล้วนะคะทุกคน ค่ะบอนสีนะคะ ปุ๋ยตัวนี้ก็ ใส่บอนสีได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะคะตอนค่ำๆเนี่ย ประมาณ6:30ถึง1 ทุ่มเนี่ยจะมีหอยทากมากวนนะคะ บ้านใครเป็นเหมือนป๊อปบ้างนะคะ ถ้าเกิดบ้านใครที่เป็นหอยทากเนี่ยต้องลองทำสูตรนี้เลยนะคะไล่มดหนอนแมลงนะคะ แล้วก็ เวลาที่เราปลูกบอนสีนะคะ จะมีไรแดงนะคะ หรือว่าเป็นเพลี้ยตัวสีแดงคล้ายๆแมงมุม แต่ว่าตัวเล็กมาก แถวบ้านป๊อปเรียกว่าไรแดงนะคะ ทุกคนตัวเนี้ย จะอันตรายมากกับบอนสีนะคะ คือถ้าเขามาเกาะต้นบอนสีของเราเนี่ยเขาจะมาเกาะทีละเยอะมากนะคะ เป็นก้อนเลยนะ ถ้าเกิดว่าเขามาเกาะเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ของเราทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโต ทุกคนลองทำปุ๋ยสูตรนี้เลยนะคะ ก็คือ พอไปเจอมาต้นหนึ่งเป็นแบบนี้ แล้วพอเราลองทำปุ๋ยสูตรนี้ไปเนี่ย ปรากฏว่าดีขึ้นนะคะ ไม่มากวนอีกเลยเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเนาะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วไว้มาเจอกัน